หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า
มาแล้วนะครับอ่ะวินาทีสำคัญลุ้นระทึก
เป็นได้หลายอย่าง
ใจสั่นและรัว มาพร้อมกันให้หมด
มันเป็นตึกตึกตักตัก
อาการแบบนี้
อาจารย์นอตตี้ครับกำลังไหว้ปู่ครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ลุ้นหรือเปล่านะครับเนาะเน็ตก็ไม่ดีนะครับ เรื่อยนะครับ
ปนิดสวัสดีนะครับคุณวาลินคุณนิพัฒน์ครับสวัสดีนะครับ
เก้า เก้าหรือศูนย์กี่นี่ เก้าหนึ่ง
เลขอะไร
เก้าหนึ่ง
เลขอะไร
เด็กจับได้เก้าหนึ่ง
อาจารย์จับได้
จับได้เก้าหนึ่งกี่นี่
นึกว่า สามตัวมาแล้ว
ร้อยจับ
กินมะขามแล้วนะครับ
ไม่ครับ
อาจารย์ แกะมะขามให้ปู่แล้วข้าวด้วยหนึ่งคำข้าวเหนียว กับมะขาม ปู่ยิ้มแล้วนะครับ ได้กินมะขามหวานกับข้าวเหนียว
เอาพร้อมฟังเสียง
มาเด้อมานี่เด้อสุ่มโบแดงเรามางี้เด้อ
อืม เอ้ามาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
กองเชียร์กองลุ้น
กลุ่มโบแดง
โบแดง
กลุ่มโบแดง
ด้านหลังก็ นั่งกันไปจนถึง โน่นครับ
เลขที่ออก
ผู้ใด
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกตรงๆเลย
เฮ้ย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  มันเราจะมีว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มีแล้วดิมีแล้วมีแล้ว มีแล้ว แม่เราแน่นอน
เลขท้ายสามตัว
หนึ่งเก้าหกเราแน่นอน
จะเสี่ยงหยิบลูกยาง
เอาแล้วเรามีแล้วเรามีแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
หนึ่งเก้าหก
แล้วนะครับท่านผู้ชม
ฮะ
โอ้ได้เฮแล้วนะ
พอแล้วป่ะ ไกลแล้ว
โอ้หนึ่งเก้าหก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ใจเต้นระรัว
หนึ่งเก้าหกท่านผู้ชมมา แค่มา
สองตัวล่างแล้ว
เอาคือขั้นในตั้งตัวอยู่โอ้ยเน็ตตัวรูดมาเลย
โอ้ย
โอ้ยมีคอมเมนต์ก็มีคอมเมนต์ไปไปผีนี่
ถึงไหนแล้วเราปะนี่เนาะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ที่สอง
โอ้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง อ้าวอ้าวเก้าหกออกมาแล้วนะครับ โอ้เก้าหก นี้ดูตัวนี้ สามตัว
หืม ง่วยง่วย
บ่ทันแล้ว
มันอันนั้นบอกเหรอมันล็อกบอกเหรอ มันล็อกว่ะ
มันล็อก
เฮ้ยเครื่องมาได้
เอา
พี่น้อง
ไม่ทันเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผิดผิดอันผิดอัน
นั่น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 
โอ้ยผิดอันพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเปิดนั่นก่อน
เฮ้ยเปิดเปิดหาแล้ว
เปิดใครมีเปิด
บ่คืนได้ บ่คืนบ่
หกสามห้าครับ
หกสามห้า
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 เอาให้ทันเลขท้ายเด้อเอาให้ทันเลขท้าย
หกสามห้า
ตายตายใจ
หนึ่งเก้าหกไปแล้วตัวหนึ่งคู่หนึ่ง
ครับเป็นท้ายสามตัวครั้งที่สอง
มันมาเชื่อมมันมาเชื่อมเปิดเบื้องแน่เปิดเบื้องแน่โอ้ย
โอ้ยเนาะบอกให้มันบอกให้เตรียมตัวมาเออบอกให้เตรียมตัวจะนอนวัน
ไม่ได้เขาไม่ได้ห้องมาห้างแล้ว
เอาโทรศัพท์ไปเอาเชื่อมโทรศัพท์เอาไว้
บอกให้เตรียมตัวตะวันนี่
หกสามห้าครับเมื่อกี้
พลาดเร็ว
แล้วก็หนึ่ง
ทันอยู่หรอก ทันสองอยู่หรอกเหลืออีก สามตัวหน้า
ท
นี่บอกบุ้งบอกสองนี่บอก
มีใคร เลขท้ายสามตัวใครเฮงนะครับเก้า
กินเรียบว่าโอ้ยยังกินเรียบกับมามือนี่
รายงานเลย
เอาบอกให้ขึ้นเลยนี่
ำ
เปิดเปิดโอ้ยเบื้องล่างเนี่ย เน็ตมีปัญหา
หกเก้า
ออกแล้วบ่
เอามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อย่าไปเข้าไปอย่าไปเข้าไป หัวใจหยุดเต้นเลย
เลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัวมาทันเอาทันครับทัน
ว่าใจพอดี
วินาทีวินาทีนี้วินาทีนี้
งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพัน
วินาทีนี้
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
ยังว่า
วินาทีนี้
หก หนึ่ง
โอ้ยกลับหัว
ครั้งนะคะ
กลับหัวจริงๆเลย
งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อย
เต่าหงายท้องนกกลับหัว
หก หนึ่ง
นกก็หงายงกกลับหัวเต่าหงายท้อง
สามตัวรางวัลเลขท้ายสาม
กลับจริงๆเลย
และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไป
กลับหัว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งค่ะเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
บอกว่าปู่แล้วอย่าอืม เออ
หกหนึ่ง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลนะคะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท
โอ้ย กลับหัว
อยู่ในห้องห้าวะ
นั่น
กลับหัวนะครับ
เอาไม่เป็นไร กลับหัวกลับหัว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
อืม เอารางวัลที่หนึ่งแล้วกัน
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งลุ้นรางวัลที่หนึ่งกัน
ใจเจนตุบๆอยู่
เบาทักครับ
โอ้เสียดายเหรอวะ
หกหนึ่ง เฮ้ย
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้ต้องการออกรางวัล
อย่านะอย่านะ อย่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ทราบจำนวนทั้งหกหลัก
เลข อะไรวะ
รางวัลที่หนึ่ง
เอาเร็ว
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เก้า ห้าเก้าเก้า
เลขที่ออก
ห้าเก้า
หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าโอ้ย โอ้ยเต็มเต็ม โอ้ย บนบนเลย สุดยอดโอ้ย โอ้ยของคุณบัวของคุณบัวโอ้ยสุดยอดสุดยอด
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดแปด
โอ้ ย
หนึ่งศูนย์ห้า
เข้าเลขจ้าเข้าเลขจ้า เข้าเลขจอเข้าเลขจอเราโอ้ยตรงเลขจอตรงเลขจอตรงเลขจอเราเลยโอ้ย สุดยอด โอ้ย
ที่สี่
โอ้ย
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
สุดยอดสุดยอดเลย โอ้ย
มามาดีมา
เข้าเลขจอ เข้าเลขจอเราเลย
ผมพูดผมพูดกับอาจารย์บอลว่าหนึ่งไปแล้ว ผมบอกว่าเจ็ดเก้าจะขึ้นบนนะครับเดี๋ยวมาดูย้อนหลังได้เลย
โอ้ย ล่างออกหกหนึ่ง โอ้ย
ไหนว่ามันมีเก้า
โอ้ยเอาเฮ้ สุดยอด เอาขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ